ยางรถไฟฟ้ากับยางรถน้ำมันต่างกันอย่างไร นี่คือโอกาสของคนไทยรองรับตลาด EV โลกพุ่งทะยาน เรื่องราวจะเป็นยังไง เอาเป็นว่าเดี๋ยวเล่าให้ฟัง ด้วยกระแสการเติบโตอย่างก้าวกระโดดของรถยนต์ไฟฟ้าทำให้เกิดโอกาสธุรกิจและอาชีพใหม่ๆ หากคุณเป็นคนหนึ่งที่มองหาสิ่งเหล่านี้นะครับ วันนี้เรามีคอร์สสร้างอาชีพในยุคของรถยนต์ไฟฟ้า ไม่ว่าจะเป็นคอร์สติดตั้งเครื่องชาร์จ คอร์สซ่อมแซมทั้งรถยนต์และมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า รวมกระทั่งคอร์สที่เกี่ยวกับพลังงานอย่างการติดตั้งโซลาร์เซลล์ หากสนใจนะครับสามารถ add ไลน์แอดตามลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลย วันนี้นะเราจะมาพูดถึงนะครับทำไมการส่งออกยางรถยนต์ไฟฟ้าถึงคือโอกาสของคนไทยนะครับ แน่นอนนะครับถ้าหากพูดถึง megatrend ที่กำลังเกิดขึ้นณวันนี้นะนั่นคือ megatrend ของรถยนต์ไฟฟ้านี่เองนะครับซึ่งวันนี้เราก็จะเห็นว่าทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศกำลังเติบโตแบบก้าวกระโดดนะฮะแล้วโดยคาดว่าตลาดรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยภายในปี 2030 นะจะมีมูลค่าอยู่ที่ 1,716.8 พันล้าน US ดอลลาร์ซึ่งหากมองในปีนี้นะปีนี้อยู่แค่ 255.5 พันล้านดอลลาร์เท่านั้นเองนะครับจะเห็นว่าจะเติบโตไปเกือบ 10 เท่านะครับภายในปี 2030 นะซึ่งจะเห็นว่าแต่ละปีเนี่ยทั่วโลกเฉลี่ยเนี่ยจะเติบโต 23% ทุกปีนะครับซึ่งการเติบโตของรถยนต์ไฟฟ้าแน่นอนครับมันก็ต้องการไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชิ้นส่วนที่ต้องใช้ในการผลิตรถนะฮะแล้วก็ต้องมีชิ้นส่วนที่สึกหรออย่างยางรถยนต์นะครับซึ่งก็ต้องมีการเปลี่ยนตามอายุตามระยะทางอยู่แล้วนะครับ ซึ่งนี่ต้องบอกว่าไอ้ชิ้นส่วนเรื่องของยางรถยนต์นะฮะประเทศไทยควรจะคว้าโอกาสนี้เอาไว้นะครับเพราะว่าตลาดมันเติบโตนะครับเพราะล่าสุดนะครับปี 2565 เนี่ยประเทศไทยนะเป็นประเทศที่ส่งออกยางรถยนต์นะครับเป็นอันดับ 2 ของโลกนะซึ่งมีสัดส่วนอยู่ที่ 7.1% นะครับของการส่งออกยางรถยนต์ทั่วทั้งโลกเลยนะครับเป็นรองแค่ประเทศจีนนะฮะซึ่งเขาส่งออกนะครับอย่างจีนเนี่ยถือสัดส่วนอยู่ที่ 20.7% นะครับและอีกครั้งนะฮะอย่างที่เรารู้กันว่าประเทศไทยนะในความภูมิใจอย่างหนึ่งก็คือบ้านเรานะครับเป็นแหล่งในการผลิตวัตถุดิบสำคัญในการผลิตยางรถยนต์นะนั่นก็คือยางพาราคุณภาพดีนี่เองนะครับทีนี้นะฮะมาถึงตรงนี้ว่าทำไมยางรถยนต์ไฟฟ้านะครับไทยควรจะต้องต่อยอดในการผลิตยางรถยนต์ไฟฟ้านะหากพูดถึงอุตสาหกรรมยางนะครับต้องบอกว่าอุตสาหกรรมยางเนี่ยเป็นอุตสาหกรรมที่ภาครัฐควบคุมและส่งเสริมนะครับซึ่งต้องบอกว่าวันนี้นะภาครัฐก็มีนโยบายเนี่ยเพื่อจะให้ผู้ประกอบการนะฮะพยายามจะผลักดันในการเป็นฐานผลิตรถยนต์ไฟฟ้านะทั้งตัวรถแล้วก็ยางรถยนต์ด้วยนะครับถึงขนาดตอนนี้นะเขาบอกว่ามีการจัดตั้ง ศูนย์ทดสอบยานยนต์และยางล้อแห่งชาตินะเพื่อรองรับในการพัฒนาเจ้าตัวยางสำหรับรถยนต์ไฟฟ้านะซึ่งถ้าใครเห็นนะครับผมพาไปอย่างศูนย์ test แบตเตอรี่นะครับศูนย์ทดสอบยางและล้อเนี่ยก็อยู่ที่นั่นเช่นกันนะแต่ยังไม่เสร็จดีนะครับไว้ถ้าเสร็จเดี๋ยวจะพาไปดูเนาะซึ่งศูนย์นี้ก็ชื่อ Automotive and Tire Testing Research and Innovation Center นะครับซึ่งศูนย์นี้นะตั้งอยู่ในเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษอย่าง EEC นะครับโดยมีเป้าหมายนะก็คือยกระดับคุณภาพนะตัวยางนะครับว่าเอ้ยยางจากรถน้ำมันที่ผลิตอยู่เนี่ยต้องมาเปลี่ยนขายตลาดยางรถยนต์ไฟฟ้าให้ได้นะครับซึ่งหากใครทำได้นะทางกรมอุตสาหกรรมเนี่ยเขาก็มีการให้สิทธิพิเศษนะก็คือการยกเว้นภาษีนะครับก็คือภาษีนิติบุคคลได้8ปีนะยกเว้นภาษีอากรนำเข้าพวกเครื่องจักรทั้งหลายนะครับเพื่ออยากให้ไทยนะฮะเป็นฐานการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าแบบครบวงจรเลยก็ว่าได้นะครับก็จะเห็นว่าวันนี้ยางรถยนต์ไฟฟ้านะก็พยายามสนับสนุนให้เกิดการผลิตเกิดการพัฒนานวัตกรรมใหม่ๆนะฮะมาถึงตรงนี้นะครับหลายคนก็บอกว่าเฮ้ยทำไมต้องเร่งผลิตขนาดนั้นไอ้ยางรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยทำแล้วมันจะดีกว่ายางรถน้ำมันอย่างไรนะครับต้องบอกว่ายางรถยนต์ไฟฟ้าหากใครพอทราบนะถ้าใครที่ใช้รถยนต์ไฟฟ้าจะรู้ว่ายางรถยนต์ไฟฟ้ามีราคาแพงกว่ายางรถน้ำมันนะครับอย่างน้อยๆก็ 2-3 เท่านะครับซึ่งการที่ยางเนี่ยราคาแพงขึ้นนะครับนั่นหมายความว่าเราสามารถผลิตของขายได้แพงขึ้นจากการผลิตยางรถน้ำมันแบบเดิมนะคุณสามารถขายของได้แพงขึ้น 2-3 เท่าแถมต้นทุนในการผลิตยางเนี่ยก็ถูกกว่านะครับ มาถึงตรงนี้นะครับหลายคนก็คงมีคำถามว่าผู้ผลิตยางรถน้ำมันอยู่แล้วเนี่ยทำไมต้องหันมาผลิตยางรถยนต์ไฟฟ้าด้วยนะครับต้องบอกว่าการผลิตยางรถยนต์ไฟฟ้าเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับการผลิตยางรถยนต์นะครับรู้หรือไม่ว่ายางรถยนต์ไฟฟ้าเส้นหนึ่งนะครับราคาแพงกว่ายางรถน้ำมันอยู่ที่ 2-3 เท่าเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของจุดเด่นนะในของการสมรรถนะในการใช้งานนะครับและความทนทานที่ยางรถยนต์ไฟฟ้าให้ได้มากกว่ายางรถน้ำมันนะครับจึงสามารถขายได้ราคาแพงกว่าหากเปิดโครงสร้างในการผลิตยางรถยนต์ไฟฟ้าออกมาเขาบอกว่ายางรถไฟฟ้า1เส้นนะครับจะได้กำไรสูงกว่ายางรถน้ำมันอยู่ที่ 18% แต่ต้นทุนในการผลิตยางนะครับต้องบอกยางรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยต้นทุนจะแพงกว่ายางรถน้ำมันอยู่ที่ 2.1 เท่านะครับโดยเฉพาะเรื่องของค่าวัสดุเนาะแต่ราคายางเนี่ยของรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยขายได้แพงกว่านะโดยเฉลี่ยแล้ว 2.6 เท่านะครับดังนั้นนะครับหากมองกำไรหากค่าใช้จ่ายแล้วนะครับยางรถยนต์ไฟฟ้าจะได้กำไรต่อเส้นอยู่ที่ 30% ส่วนถ้าเป็นยางรถน้ำมันจะมีกำไรต่อเส้นอยู่ที่ 12% จะเห็นว่านี่แหละคือการสร้างมูลค่าเพิ่มในการผลิตยางรถยนต์ เรามาดูคุณสมบัติของยางรถยนต์ไฟฟ้าที่แตกต่างกับยางรถน้ำมันนะครับนอกเหนือจากสมรรถนะการใช้งานและความทนทานที่มากกว่าแล้วนะครับยังมีคุณสมบัติโดดเด่นอื่นๆที่ซ่อนไว้อีกนะครับมาเริ่มกันที่อย่างแรกนะครับก็คือยางรถยนต์ไฟฟ้าแข็งแรงและรับน้ำหนักได้มากกว่ายางรถน้ำมันนะครับรู้ไหมครับว่าเจ้าตัวรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมีน้ำหนักมากกว่ารถน้ำมันนะเฉลี่ยแล้วอยู่ที่ 400-500 กิโลกรัมหรือประมาณ 0.5 ตันนี่เองนะฮะอย่างที่รู้กันว่ารถยนต์ไฟฟ้านะมันก็จะมีเรื่องของแบตเตอรี่นะครับยิ่งต้องการให้มันวิ่งได้ไกลแบตเตอรี่ก็ต้องมีขนาดใหญ่แล้วก็มีน้ำหนักมากขึ้นนะครับดังนั้นนะครับตัวยางก็จะรับภาระได้เยอะมากกว่าหากใครใช้รถยนต์ไฟฟ้าและเปลี่ยนเป็นยางรถน้ำมันมาใส่เนี่ยจะเห็นว่ายางสึกเร็วมากๆเลยนั่นก็เพราะว่าน้ำหนักมันมากกว่านี่เองดังนั้นนะครับยางรถยนต์ไฟฟ้าจึงออกแบบมาให้มีการรับน้ำหนักที่ดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโครงสร้างนะครับโครงสร้างตัวรวดจะใหญ่กว่าตัวแก้มยางจะแข็งกว่านะครับหากเทียบเส้นต่อเส้นแล้วนะครับยางรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยสามารถรับน้ำหนักได้มากกว่ายางรถน้ำมันอยู่ที่ 10-20% ต่อเส้นเลยส่วนที่2นะครับก็คือยางรถยนต์ไฟฟ้านะจะลดเสียงรบกวนนะครับหากเราขับรถน้ำมันนะเสียงที่เราได้ยินคือเสียงเครื่องยนต์ใช่ไหมเวลาเราเล่นเครื่องนะครับแต่พอเป็นรถยนต์ไฟฟ้านะไม่มีเสียงเครื่องยนต์แล้วนะส่วนที่ดังที่สุดนะก็คือเสียงที่มาจากล้อนะครับทุกครั้งที่ล้อสัมผัสกับพื้นเราจะได้ยินเสียงนะครับดังนั้นนะยางรถยนต์ไฟฟ้าจะต้องมีการตัดเสียงรบกวนนะหากใครดูด้านในของยางรถยนต์ไฟฟ้าจะมีเหมือน cushion นะหรือเป็นตัวโฟมที่จะทำหน้าที่นะดูดซับเสียงนะครับเวลาหน้ายางสัมผัสกับพื้นนะครับจึงทำให้ยางรถยนต์ไฟฟ้านะเงียบกว่ายางรถน้ำมันนะครับส่วนที่3นะครับก็คือเรื่องของความทนทานนะครับตัวยางรถยนต์ไฟฟ้านะจะมีความทนทานมากกว่ายางรถน้ำมันนะเพราะว่านะครับอย่างที่เรารู้กันว่ารถยนต์ไฟฟ้าน้ำหนักก็มากกว่านะครับแถมอัตราเร่ง0 ถึง 100 เวลาออกตัวนะตัวรถที่หนักกว่าแต่ออกตัวได้ดีกว่านะเพราะแรงบิดมันดีกว่านะครับเหยียบปุ๊บออกปั๊บนะครับดังนั้นนะครับตัววัตถุดิบนะในการผลิตยางนะจะต้องเหนียวกว่านะครับตัวยางรถยนต์ไฟฟ้าจึงมีการผสมซิลิก้าลงไปในเนื้อยางนะทำให้ยางทนนะฮะทนเฉือนทนแรงบิดทนการฉีกขาดได้ดีกว่ายางรถน้ำมันจึงทนทานกว่านี่เอง ข้อที่4นะครับยางรถยนต์ไฟฟ้านะมีการยึดเกาะที่แข็งแรงกว่านะครับนั่นก็เพราะว่ารถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยเราพูดถึงเสี้ยววินะอัตราเร่งนะครับรถยนต์ไฟฟ้าส่วนใหญ่ก็จะเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 4-5 วิดังนั้นนะครับเสี้ยววินะเวลาเหยียบอัตราเร่งต้องการพุ่งแซงในการเข้าโค้งนะครับการยึดเกาะจึงเป็นสิ่งสำคัญเรื่องของความปลอดภัยนะครับยางรถไฟฟ้าจึงจะต้องมีคุณสมบัติตรงนี้โดยเฉพาะนะครับส่วนสุดท้ายนะครับก็คือเรื่องของการลดการต้านแรงหมุนนี่เองนะครับนั่นก็เพราะว่าวันนี้นะเราพูดถึงว่ารถยนต์ไฟฟ้าข้อจำกัดเลยก็คือระยะทางที่วิ่งได้ยังจำกัดอยู่นะครับดังนั้นนะฮะ ยางมีผลมากๆนะครับถ้ายางที่มีแรงการต้านการหมุนเยอะนะครับก็จะกินพลังงานเยอะดังนั้นตัวยางรถยนต์ไฟฟ้านะจะต้องลดการต้านการหมุนนะครับเวลาสัมผัสกับถนนนะครับยิ่งมีลดการต้านการหมุนยิ่งมากนะครับก็ยิ่งประหยัดพลังงานนะฮะนี่คือเหตุผลว่าทำไมนะครับเวลาเราใช้รถยนต์ไฟฟ้านะการที่ลมยางแบนนะครับจึงมีผลกับการกินพลังงานจะต้องคอยเติมลมยางนั่นก็เพราะเรื่องของการวิ่งและการกินพลังงานต่อระยะทางนี่เอง ทีนี้เรามาดูเรื่องของอายุการใช้งานนะของยางรถยนต์ไฟฟ้าเทียบกับยางรถน้ำมันนะครับยางรถยนต์ไฟฟ้านะจะมีอายุการใช้งานเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ6ปีนะครับถ้าเทียบกับยางรถน้ำมันนะก็เฉลี่ยประมาณ3ปีนะครับบวกๆประมาณนี้นะครับแต่เรื่องของอายุในการเปลี่ยนนะครับระยะทางที่ควรจะต้องเปลี่ยนนะถ้ายางรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยนะครับเขาก็แนะนำว่าไม่ต่างกับรถน้ำมันนะครับเพราะว่ารถไฟฟ้ามันหนักกว่าแล้วแถมยังมีแรงบิดอัตราเร่งที่สูงกว่าดังนั้นก็แนะนำนะครับก็เปลี่ยนอยู่ที่ประมาณ 40,000 ถึง 60,000 กิโลเมตรนะครับอันนี้ผมดูจากเว็บไซต์ของเจ้าตัว Tesla นะ Tesla ก็แนะนำว่า 40,000 ถึง 60,000 กิโลควรจะเปลี่ยนยางได้แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูนะว่าเวลาเปลี่ยนยางครั้งหนึ่งนะครับมีค่าที่จะต้องเปลี่ยนนะเรื่องของราคายางเท่าไหร่นะครับเทียบกันเลยนะแบบหมัดต่อหมัดเลยนะแบรนด์เดียวกันว่าถ้าเป็นยางแบรนด์นี้นะครับรถน้ำมันเท่าไหร่ไฟฟ้าเท่าไหร่นะฮะอย่างมิชลินนะครับก็จะมี2ตัวนะครับถ้าเป็นมิชลินของน้ำมันเนี่ยจะเป็นตัวมิชลิน Pilot Sport นะครับแต่ถ้าเป็นไฟฟ้ามันจะเป็นมิชลิน Pilot Sport EV นะครับถ้าเป็นตัวน้ำมันนะ4เส้นนะครับเส้นละ 5,900 บาทเปลี่ยน4เส้นจะอยู่ที่ 23,600 บาทนะครับแต่ถ้าเป็นไฟฟ้านะตัว Pilot Sport EV ที่ใส่ใน Tesla รุ่นของผมเลยนะฮะนี่ดูไว้จะได้ทำใจนะครับเส้นละ 12,190 บาทนะคูณ4ก็จะต้องมีอย่างน้อย 48,000 นะโอ้โหพระเจ้าร่อไปเกือบครึ่งแสนนะครับนี่คือยางรถยนต์ไฟฟ้าที่เพิ่มขึ้นมานะโอ้โหแตกต่างกันประมาณเกือบ2 ถึง 2 เท่ากว่าๆนะครับ ถ้าเป็นยี่ห้อ Continental นะครับถ้าเป็นตัวน้ำมันนะจะเป็นรุ่น Comfort Contact นะครับแต่ถ้าเป็นตัวไฟฟ้าเนี่ยจะเป็นรุ่น Eco Contact อันนี้เอาเป็นซีรีส์6นะครับอย่างเจ้าตัว MG EV นะฮะถ้าเป็นตัวน้ำมันจะอยู่เส้นละ 2,300 บาทนะครับแต่ถ้าเป็นไฟฟ้าจะอยู่ที่ 6,520 บาทนะครับดังนั้นนะถ้าเป็นน้ำมันเปลี่ยน 4 เส้นนะฮะจะอยู่ที่ 9,200 แต่ถ้าเป็นไฟฟ้าเปลี่ยนครั้งหนึ่งทั้ง 4 เส้นจะอยู่ที่ 26,080 บาทนะครับก็จะเห็นว่าโอ้โหต่างกันประมาณ 2 เท่ากว่าๆนะครับทีนี้ถ้าเป็นเกาหลีบ้างนะอย่าง Hankook นะถ้าเป็นตัว Hankook เนี่ยน้ำมันจะอยู่ที่เป็นตัวรุ่น Ventus V12 Evo 2 นะครับแต่ถ้าเป็นไฟฟ้าจะเป็นตัว Ventus S1 Evo 3 นะครับถ้าเป็นตัวน้ำมันราคาจะอยู่ที่ 3,250 บาทส่วนเป็นไฟฟ้าโอ้โหเพิ่มมาอีกเท่าหนึ่งนะ 7,672 บาทนะครับก็พูดง่ายๆ4เส้นนะฮะน้ำมันก็ 13,000 ถ้าเป็นไฟฟ้าก็ประมาณ 30,000 บวกๆนะครับก็เป็นว่านี่คือราคารถยางรถน้ำมันกับรถยนต์ไฟฟ้าเทียบกันให้ดูว่าถ้าเปลี่ยนแล้วค่าใช้จ่ายจะเป็นอย่างไร ก็สรุปครับว่าทำไมยางรถยนต์ไฟฟ้าคือโอกาสของคนไทยในการผลิตส่งออกยางรถยนต์นะครับ อย่างที่เรารู้กันว่าประเทศไทยนะผลิตยางรถยนต์ส่งออกเป็นอันดับ 2 ของโลกนะครับ แถมผลิตได้ตั้งแต่ยันต้นน้ำเลย เรามีแหล่งผลิตยางคุณภาพดี อย่างยางพารานะไม่ว่าจะเป็นยางแท่งยางแปรรูปจนมาเป็นยางรถนะที่เอามาใช้นะครับโดยอย่างยางรถยนต์ไฟฟ้าจะเห็นว่ามันเป็นการเพิ่มมูลค่าในการผลิตยางรถยนต์นะครับแพงกว่ายางรถน้ำมันประมาณ 2 เท่ากว่าๆดังนั้นนะมันคือโอกาสที่เราจะสร้างรายได้ได้มากขึ้นนะครับในเมื่อเรามีฐานอยู่แล้วนะเราอาจจะต้องเรียนรู้โน้ตฮาวนะครับในการผลิตยางรถยนต์ไฟฟ้านะครับเพื่อที่ทำให้เรานะครับมีรายได้เข้าประเทศมากขึ้นไหนๆเราก็เป็นแหล่งผลิตยางคุณภาพดีอยู่แล้ว ก็ไม่อยากให้ประเทศไทยพลาดโอกาสครั้งนี้นะครับในกระท่ามกลางกระแสรถยนต์ไฟฟ้าเติบโตขึ้นทั้งโลกพร้อมๆกัน เพื่อนๆคิดเห็นยังไงนะครับวันนี้นะที่เห็นว่าเอ้ยยางรถยนต์ไฟฟ้านะครับมันจะเป็นการยกระดับอุตสาหกรรมการผลิตยางรถยนต์ในประเทศไทยได้ไหมนะครับสามารถพิมพ์ที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับอย่างที่บอกนะครับว่ามันไม่ใช่เรื่องของรถยนต์ไฟฟ้าที่ใช้พลังงานไฟฟ้า มันคือโอกาสที่เติบโตอย่างก้าวกระโดดของอุตสาหกรรมในประเทศไทยนะและมันคือการส่งต่ออากาศที่ดียันรุ่นลูกรุ่นหลานต่อไปก็ฝากไว้เท่านี้ ไว้เรามีอะไรอัปเดตนะจะมาเล่าให้ฟังอีกนะครับสำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้เจอกันในคลิปหน้านะครับ